ทุกท่านอุบาสกอุบาสิกา ญาติโยมทุกท่านที่มาต้อนรับ คณะพระธรรมทูตในวันนี้ กับผมอาตมาพระโสภณปริยัติวิธานเจ้าคณะอำเภอเมือง ในนามคณะสงฆ์อำเภอเมืองนครราชสีมามีความยินดี และขอบใจ พระธรรมทูตอำเภอเมืองนครราชสีมา บาสกบาสิกาและผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน ที่มา วันนี้ก็ถือว่า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มาต้อนรับ คณะพระธรรมทูต ตามที่ท่านพระครูเกษมกิจจาธรท่านได้กล่าวรายงาน ถือว่าเป็นกิจกรรมที่พระสงฆ์อำเภอเมืองนครราชสีมา ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะ ของพระธรรมทูตอำเภอเมืองประจำปี 2558 เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา คือหมู่บ้านรักษาศีลห้า ฉะนั้นคณะสงฆ์อำเภอเมืองจึงได้ร่วมกันจัดงานปฏิบัติธรรม เพื่อให้โครงการนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย และขอเชิญท่านทั้งหลาย ได้อยู่ร่วม งานนี้จนปิดโครงการทุกท่าน ผมอาตมาในฐานะประธานสงฆ์อำเภอเมือง ก็ขอขอบคุณท่านพระครูเกษมกิจจาธรรองเจ้าคณะอำเภอเมือง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุนทรคุณวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอเมือง นครราชสีมา ท่านพระมหาประเสริฐสันตจิตโตเจ้าคณะตำบลโคกกวดเขต 2ตลอดจนถึงพระธรรมทูตอำเภอเมืองและพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูป เจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด เจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด และญาติโยมทุกท่าน ในส่วนที่สำคัญก็ ขอขอบใจ พระมหาสุนทรีติกายาโน เจ้าวาดวัดโคกเพชร ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่จัดเลี้ยงน้ำปานะ ตลอดถึงประธานฝ่ายฆราวาสหน่วยราชการพ่อค้าประชาชน ชาวบ้านโคกเพชร และหมู่บ้านใกล้เคียงที่ได้ช่วยอำนวยความสะดวกทุกๆด้าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมอาตมา ขอเปิดโครงการพระธรรมทูตอำเภอเมืองนครราชสีมา ณ บัดนี้ วันนี้ถือว่าเป็น มงคลฤกษ์ดียามดีที่ญาติโยมได้มาต้อนรับ คณะสงฆ์อำเภอเมือง ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง ก็ลงทุกตำบล ตำบลละหนึ่งวัด ตำบล แต่ละตำบลก็มีประมาณ5วัด บางตำบลก็8วัด ถ้าถึง5วัดก็แยกเป็นส่วนปกครองได้เลย ฉะนั้น ตำบลบางตำบลมี8วัดก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะแยกตำบล ก็ต้องอยู่ภายใต้ของเจ้าคณะตำบลเสียก่อน ฉะนั้นวัดโคกเพชรถือว่าเป็นวัดที่มีชุมชนหนาแน่น มีตลาดขายตลอดปี ตอนนี้ก็กำลังสร้างตลาดอยู่ ก็มาอาศัยขายที่ข้างวัด พอตลาดเสร็จก็คงจะเคลื่อนเข้าไปที่ตลาด เป็นตลาดที่มีชุมชนมากมาย แต่ญาติโยม ก็อยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุขความเจริญ ก็เพราะอาศัย คำสอนทางพระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจ โดยเฉพาะพระสงฆ์ในเขตปกครองนี้ก็ ตกอยู่ใน การปกครองของท่านด็อกเตอร์มหาประเสริฐ ท่านก็ดูแลควบคุม ในการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย เพราะการ เรียนการสอน จะมีผลก็คือการสอบในวันที่ 21 22 23 24 ตุลานี้ ก็นิมนต์ พระคุณท่านทุกรูปที่ยังเรียนไม่จบนักธรรมตรีโทเอก ก็ให้มันศึกษาขยัน ใช้เวลาดูหนังสือให้มาก ก็ใกล้สอบเข้ามาก่อนที่ จะสึกไปบางรูปอาจจะบวชเพียงพรรษาเดียว ตามคนโบราณก็ถือว่าบวช สัก4 พรรษาหรือ3 พรรษา ให้พ่อพรรษาหนึ่งให้แม่พรรษาหนึ่งให้ตัวเองพรรษาหนึ่ง พรรษาหนึ่งก็3 เดือน ในช่วง3 เดือนเราทำอะไรบ้าง กิจวัตรขาดไหม ปฏิบัติธรรมดีไหม ตามพระธรรมวินัย ศึกษา พระธรรมวินัยมีไหมก่อนที่จะสึกไป คนบวชก็ถือว่าเป็นคนสุก ถ้ายังไม่บวชก็ถือว่าเป็นคนดิบ ฉะนั้นบวชแล้วก็ต้องรู้หลักวิธีการ เช่นศาสนพิธีเป็นต้น กราบพระไหว้พระอาราธนาศีลอาราธนาธรรมอา อาราธนาพระปริตรอย่างนี้เป็นต้น สึกไปแล้วว่าอะไรไม่ได้สักอย่างนี้ก็ ดูไม่เหมาะสมหรือไม่สมควรในฐานะที่เราบวชมา3 เดือน ดังนั้นการบวชจึงมี บุญกุศลมากมายมหาศาลถ้าเราประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยแล้วก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ ดังนั้นการบวชคนโบราณจึงถือว่าเป็นมหากุศลสามารถปิดทางนรก ให้กับพ่อแม่ได้ ก็คือการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด สำหรับพระสงฆ์เรายุคนี้สมัยนี้ ก็หย่อนยานไป มากพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องขับรถก็ดีเรื่องบิณฑบาตเกินเวลาก็ดีเมื่อวานนี้ก็ ตำรวจจับไปที่วัดพายัพอยากนิมนต์หลวงพ่อไปสึก หลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดไม่อยู่ ก็เลยบอกว่าให้มหาพงเทพสึกเพราะว่าท่านเป็นอุปัชฌาย์แล้วเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดก็เลยสั่งไป แต่ท่านไม่ยอมสึก คือบวชหลายครั้งจับสึกไปหนหนึ่งแล้วไปบวชที่วัดเขาใหญ่โน่น จับไปหาเมื่อต้นปี สำนักพุทธจับมาที่วัด จะให้สึกไม่ยอมสึกทำยังไงก็ไม่ยอมสึกผมอายุมากแล้ว อายุมากแต่หลวงพ่อทำไม่เหมาะสมบิณฑบาตบางที บินไปเหนื่อยมากๆก็นั่งตามฟุตบาท 3 โมง 4 โมงเช้าเราเกินเวลา ก็ไม่รู้จะบินเอาไปทำไมมากมาย ฉันก็ฉันไม่หมด รูปเดียว ดังนั้นญาติโยมก็ต้องพิจารณาช่วยสอดส่องดูแล โดยเฉพาะเจ้าวาด ก็ต้องอบรมลูกวัด โดยเฉพาะพระหลวงตาหน้ามึน ไม่เหมือนราธพราหมณ์ท่านบวชภัยแก่แต่พระหนุ่มเณรน้อยสอนก็เชื่อฟังเคารพ พระธรรมวินัยเป็นอย่างดีจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยากนะโยมนะต้องเข้าใจ ฝ่ายปกครองบ้านเมืองด้วย นะไม่ใช่มีศาสนาเดียว บางศาสนาเขาก็ดูอยู่จ้องดู อยู่พระสงฆ์ทำอะไรบ้าง นะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง จะไปไหนมาไหนถ้ามีรถก็อย่าไปขับเป็นอันขาด แต่นครราชสีมาเราก็ยังมีเยอะที่ขับรถ ขับเรือผิดวินัยไม่ใช่ว่าไม่ผิด เป็นอโคจรเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรอย่างยิ่ง ถึงแม้สมัยอดีตจะไม่มีรถมีเรือพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงบัญญัติ ควบคุมไว้อย่างหนาแน่น ถ้าพูดแล้วก็ จะกระดิกตัวแทบไม่ได้เรื่องวินัยคือระเบียบต่างๆที่พระสงฆ์ จะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ศาสนาพุทธ ยืนยง มั่นคงถาวรอยู่ได้ก็ต้องอาศัยพุทธบริษัททั้งสี่ภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาช่วยกันสนับสนุน และส่วนโยมก็อยู่รวมกันก็ต้องใช้หลักธรรม คือหมู่บ้านรักษาศีลห้า ถ้าทุกครอบครัวมีศีลห้า ตำบลนี้บ้านนี้ก็จะอยู่เย็นเป็นสุขแต่บางท่าน ไม่เคยเข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษ ก็ไม่รู้ว่าบาปมันเป็นยังไงบุญจะเป็นอย่างไร ไม่เคยเข้าวัดฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรม หรือไม่เคยทำบุญสุนทาน บางทีก็อาจจะทำบ้างแต่ทำ อยู่ที่ ขายของหรืออะไรไม่มีเวลาที่จะมา เข้าวัดฟังธรรมเช่นงานพระธรรมทูตมาอย่างนี้ ทุกท่านก็มาไม่หมด ฉะนั้นบางท่านก็ เข้าประจำก็